สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับ ComfyUI และ Audio AceStep นะครับ วันนี้เราจะมาใช้ AI ในการ gen เสียงเพลงดนตรีนะครับ ตรงนี้กันนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่ผมลองทดสอบใช้งาน อันนี้คร่าวๆนะครับ เป็นดนตรีอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่ได้จะเป็นMP3 นะเป็น MP3 นะครับ ตรงนี้นะครับ Workflow สามารถ browse จากตัว template ของตัว ComfyUI ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปหาโหลดที่ไหนนะครับ มันมีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของตัวโมเดลนะครับ ตรงนี้โมเดลเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ AceStep เวอร์ชัน1_3.5b นะครับ ลิงก์ผมแปะใต้คลิปนะครับ หรือใครที่เปิดมาแล้วมันมีแจ้งถามหาโมเดลตัวนี้สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ดาวน์โหลดก็สามารถมาดาวน์โหลดจากลิงก์ที่ผมแปะได้นะครับไฟล์ประมาณ 7.7 กิก นั่นหมายถึงว่า GPU ที่คุณจะใช้ประมวลผลเนี่ยอาจจะจำเป็นต้อง8 กิกขึ้นไปนะ ผมไม่แน่ใจว่า6 กิกได้หรือเปล่าเพื่อนๆ ใครที่ใช้GPU 6 จิกลองไป test ให้ผมหน่อยก็ได้ แล้วก็ลองมาคอมเมนต์ดูว่า6 จิกเนี่ยสามารถ gen ได้หรือเปล่า มัน error ไหมนะครับ แต่8 จิกขึ้นไปน่าจะได้แน่ๆนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการใช้งานเริ่มต้นเลยนะครับ จริงๆโมเดลตัวนี้ก็มีมาหลายเดือนแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งได้มาลอง test ดูนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากได้เสียงดนตรีแบบฟรีสำคัญคือปลอดลิขสิทธิ์นะครับ เนื่องจากเขาเป็นในส่วนตัวครับ Open Source นะครับของ Apache 2.0 นั่นเองนะครับ รายละเอียดไปอ่านที่ Official เว็บไซต์เขาได้นะครับ หรือจะดูจากลิงก์ Official Source Code ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปก็ได้นะ เป็น AceStep นะครับ ตรงนี้นะจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับต่างๆ เกี่ยวกับโปรแกรมของเขา มีแบบติดตั้งลงเครื่องด้วย โดยที่ไม่ต้องใช้งานผ่านตัว ComfyUI นะครับ ก็คือรูปเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย แต่วันนี้ผมไม่ได้สอนในส่วนของตัวติดตั้งแบบ locally หรือว่าติดตั้งแบบเพียวๆ ที่ไม่ผ่าน ComfyUI นะครับ เนื่องจากเรามี ComfyUI อยู่แล้วก็ใช้ ComfyUI จะดีกว่าสะดวกกว่า ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครติดตามผมเนี่ย ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆควรมี ComfyUI ติดไม้ติดมือติดเครื่องไว้ เนื่องจากเผื่อมีโมเดลอะไรใหม่ๆ ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตกัน แล้วก็จะได้มาลอง Workflow แล้วก็ test กันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย Project License Under Apache License 2.0 นะครับ ตรงนี้นะ โอเค ก็เอาไปใช้กับพวก Music Background ต่างๆนะครับ YouTube หรืออะไรก็ตามครับนะหรือ Podcast นะครับ ใครทำ Podcast ก็สามารถเอาไปเป็น Background ได้นะครับ เป็นดนตรีนะครับ โอเค วิธีการใช้งานไปที่เมนูนะครับ จากนั้นไปที่ Browse Template นะครับ แล้วก็ไปที่ Audio นะ มันจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ มี Stable Audio ตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้นะ เราจะมาใช้ของตัว AceStep นะครับ ซึ่งเขามีอยู่ 3 ตัวเลือก 1 นะครับ Text to Instrument ก็คือ ทำเสียงดนตรีอย่างเดียวนะครับ2 Text to Song ก็คือ เขียนเนื้อเพลง เขียนแนวเพลงไปแล้วให้ AI gen ทั้งเพลงมาให้เราเลย ก็คือมีทั้งดนตรี แล้วก็มีคนร้อง AI ร้องอะครับ มาให้เราเลยนะ ตรงนี้สำเร็จ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ M2M นะครับ น่าจะหมายถึง Music Song to Song อ่ะ เอาง่ายๆ คือคุณมีเพลงอยู่แล้ว แต่ต้องการเอามา repaint repaint ก็คือเหมือนเอามาทำใหม่ที่ไม่ใช่เป็นสไตล์หรือแนวเดิมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูกัน 3 ตัวเลยวันนี้นะครับ โอเค อันดับแรกไปที่ ตัวแรกก่อนเลยเนาะนะครับ Text to Instrument ก็คือตัวนี้ที่เพื่อนๆเห็นหน้าจออยู่ตอนนี้เลย นะครับ อธิบายคร่าวๆก่อนนะครับ Load Checkpoint ก็คือตัวโมเดลอย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้า มีตัวเดียวนะครับLatent ก็คือ Audio นะครับ เป็นในส่วนของตัววินาที วินาทีก็คือถ้าเกิดคุณต้องการดนตรีสัก1 นาทีก็60 60 ก็คือ 60 วินะครับ ถ้าต้องการเป็น 120 ก็ 2 นาที นะครับ ตรงนี้ถ้า 4 นาทีก็ 240 อะไรประมาณนี้นะครับ แต่นะครับก็แล้วแต่เราเลือกนะครับ แล้วก็batch size นะครับก็จะคือเหมือนเดิมครับ ต้องการไฟล์ที่มัน gen random มาเนี่ยกี่ไฟล์ นะครับถ้าเพื่อนอยากได้ 60 วิ1 นาทีเนี่ย โดยที่เพลงดนตรีไม่ซ้ำกันเนี่ยสัก 5 เพลงก็ใส่ตรงนี้เป็น 5ปุ๊บ มันก็จะเพิ่มเวลาอะไรไปก็ว่าไป นะครับ ตรงนี้นะ ต่อไปตรงนี้นะครับ tone map นะครับ ตรงนี้ผมปรับไปที่ 1.0 นะครับผมยังไม่เคยลองเล่นนะว่าปรับมากปรับน้อยมันจะมีผลอะไรมากน้อยแค่ไหน แต่น่าจะเกี่ยวกับพวกโทนเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว prompt จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียด รายละเอียดตรงนี้คือ คุณต้องการให้เพลงตัวนี้เกี่ยวข้องกับอะไร ดนตรีเป็นประมาณไหน อย่างตัวนี้เป็นอนิเมะนะครับ kawaii pop J-pop นะครับ ตรงนี้เปียโนกีตาร์ synth นะครับ ก็หมายถึงว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับพวก J-pop ก็คือของญี่ปุ่น เป็นดนตรีเหมือนดนตรีการ์ตูนอะไรเงี้ยประกอบการ์ตูนอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นนะเหมือนที่ผมเปิดให้เพื่อนๆฟังเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น รูปแบบในส่วนของตัว step ในการเล่นดนตรีนั้นนะครับ เริ่มดนตรี breakdown drum fill drum fill คือเริ่มมีกลองมีอะไรเข้ามานะครับ แล้วก็chop sample นะครับตรงนี้จริง ๆ ตรงนี้ปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องแก้ไขก็ได้ เราไปปรับแค่ตัวเพลงของเราว่าคุณต้องการเป็นอะไรนะครับ ดนตรีประมาณไหนนะครับ ก็มีหลายแบบป๊อปร็อกนะครับฮิปฮอป lo-fi อะไรต่างๆ ก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว sampling SD3 ก็เป็น 5 นะครับ ตั้งค่าเป็น 5 ไว้เลย แล้วก็ในส่วนของตัว K sampler step อยู่ที่ 50 นะเนื่องจากดนตรีเนี่ยค่อนข้างต้องการรายละเอียดมันไม่เหมือนภาพนะครับ ถ้าภาพคุณตั้ง 50 เนี่ย โอ้โห คุณรอนานเลยนะ แต่ว่าเพลงแป๊บเดียวไม่นาน config เป็น 5 ที่เหลือก็ปกติไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตรงนี้สำหรับMP3 หลังจากที่ gen มาแล้วคุณก็ลองกด play ได้ ถ้าคุณพอใจคุณก็แค่กดตรงนี้ แล้วก็เลือกกดดาวน์โหลด มันจะเป็นไฟล์ MP3 ออกไปนะครับ เนี่ยเอามาจากของเขาเลยเนี่ยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ เนี่ยรายละเอียดเขาเยอะขึ้นนะครับบอกรายละเอียดว่าเป็นเพลงเร็วเพลงช้ามีอะไรด้วยนะครับมันรายละเอียดดนตรีมันก็จะดูนุ่มนวลขึ้นนั่นเองนะครับลองฟังดู เนี่ยจะเป็นแนวญี่ปุ่นอ่ะเป็นเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นแนวอนิเมะอะไรเงี้ยเหมือนเพลงประกอบละครจังหวะฉาก background อะไรเงี้ยจะเป็นคล้ายๆประมาณนี้นะครับดังนั้นก็ไป adapt เอาจะเป็นแนวอะไรก็ลองใส่ไปดู นะครับตรงนี้นะครับก็เหมาะมากๆเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเพลงเลยนะครับทำเป็นเพลงเสียงคนร้องเลยนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ให้ไปที่เมนูนะครับไปที่ browse template แล้วก็ audio จากนั้นอันที่2นะตรงนี้เนาะ AceStep text to song ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับทีนี้มันจะมีเพิ่มมาตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้คือ เนื้อร้องที่เราจะให้ AI ร้องตรงนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับเพลงนั่นเอง นะครับแล้วก็ตรงนี้คือวินาทีจำนวนนาทีที่เราต้องการจะให้เพลงความยาวของเพลงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมหา prompt ที่ตัว ChatGPT สักหน่อยนะครับ โอเคครับผมไปหา prompt จาก ChatGPT เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ผมขอเป็นเพลงจีนแล้วกันนะครับเนื่องจากโมเดลตรงนี้ จีนเขาเป็นคนทำดังนั้นผมจะลองดูว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อร้องจีนแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นเพลงแนวจีนแล้วเนี่ย นะครับมันจะออกมาดีอะไรประมาณไหนนะครับซึ่งผมได้ลองหลายภาษาแล้วมันก็รองรับหลายภาษานะแต่ว่าอยากลองกับจีนดูว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับตรงนี้ผมใส่เป็น240แล้วกันนะครับให้ใกล้เคียงกับเพลงทั่วไปเพลงทั่วไปก็ประมาณ 3-4 นาทีเนาะนะครับตรงนี้ก็ใส่ไปก่อน240นะครับตรงนี้ใส่รายละเอียดเพลงนะครับ female vocal นะครับ female vocal คือเป็นเสียงร้องของผู้หญิงนะครับตรงนี้แล้วก็ warm tone นี่เอาออกไปเอาแค่นี้พอ ตรงนี้เพิ่มนี่ไป Q นะครับ Q vocal ไปนะครับแล้วก็ tempo slow relax นะครับเนื้อร้องก็เอามาจาก ChatGPT นั่นแหละนะครับคุณก็ไปบอก ChatGPT ว่าเฮ้ยช่วย gen เนื้อร้องเพลงให้หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับตรงนี้เดี๋ยวเขาก็ gen มาเพลงคุณก็ก๊อปมาวางนะครับ อธิบายตรงนี้ก่อนนะครับตัวเนื้อร้องนะคุณต้องใส่ ins ก่อนนะครับเพื่อให้ดนตรีมันเริ่มก่อนนะถ้าคุณอยากให้มันเพลงเหมือนสมจริงนะใส่ ins ins คือย่อมาจาก instrumental แหละ นะครับให้ดนตรี run มาก่อนนะปกติเพลงมาก็ดนตรีมาก่อนนะตื้อๆก่อนใช่จากนั้นก็เป็น verse นะ verse 1นะ pre chorus แล้วก็ chorus ก็เป็นรายละเอียดของเพลงเลยนะตรงนี้ นะครับโอเคเมื่อเรียบร้อยนะครับก็ Control Enter ดู ว่าเพลงของเราจะออกมาประมาณไหนนะครับ น่าจะประมาณ1นาทีเสร็จๆนะครับ1นาทีเสร็จๆนะครับก็รอดูผลแล้วกันนะครับ โอเคก็ได้เพลงมาเป็นที่เรียบร้อยประมาณ3นาที59ก็เต็ม4นาทีแหละนะครับตรงนี้240วินาทีนะครับเขาก็จะจูนอะ ให้ดนตรีให้เสียงเพลงมันอยู่ประมาณ4นาทีพอดีที่เราตั้งเอาไว้นะครับถ้าสั้นเขาอาจจะตัดบางอย่างออกไปนะครับเดี๋ยวมาลองฟังดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ work ไหมนะครับ โอ้โห ดนตรีตอนแรกมาปุ๊บก็โอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะอ่ะต่อครับ
뭐가 어색해 머리로
โอ้โห เห็นไหม ขึ้นเนื้อร้องมาปุ๊บผมนึกว่าเพลงประกอบละครหนังซีรีส์ซะอีกนะ คุณลองฟังดูดีๆนะครับ
隣ちっちゃな茶の시간이 하고야
เดี๋ยวมาดูจังหวะมีกลองมีอะไรเข้ามานะครับ
体の
คร่าวๆประมาณนี้ ผมมองว่ามันโอเคมาก ข้อดีคืออะไรรู้ไหม ข้อดีคือมัน Open Source ไง นะครับ แล้วก็เราทำเพลงได้แค่ประมาณ ใช้เวลาแค่1นาทีอ่ะ1นาทีเสร็จคุณก็ได้เพลงสำเร็จรูปมาใช้แล้วอ่ะ แล้วประเด็นคือ Open Source ใช่ไหมเอาไปใช้เป็น background เพลงหรืออะไรก็ตามนะคุณทำพอดแคสต์หรือจะทำ background music อะไรของคุณอ่ะก็สามารถทำได้เลยตรงนี้นะครับปลอดลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้เป็น Open Source เลยนะครับเหมาะมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เพลงเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างดี ดังนั้นอย่างที่ผมบอก ถ้าคุณต้องการเพลงที่แบบ smooth ที่ดี ให้ไปหา prompt จากตัว ChatGPT ก็ได้ นะครับ หรือคุณใช้ของพวก Google Gemini หรืออะไรเงี้ย หรือ DeepSeek อะไรก็ตาม คุณก็ไปถามเขาดูนะครับว่าเอ้ยขอ เนื้อร้องเพลงจีน เพลงญี่ปุ่น เพลงเกาหลี เพลงเอเชีย เพลงอังกฤษอะไรก็ว่าไป โดยคุณก็ใส่รายละเอียดว่าคุณต้องการให้เพลงนั้นเป็นสไตล์อะไรป๊อปร็อก ฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย หรือเพลงแบบนั้นมันเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรก็พยายามใส่ให้ครบ มันก็จะได้ผลมาประมาณอย่างที่ผม gen นี่แหละ นะครับ ดาวน์โหลดก็แค่กดตรงนี้ แล้วกดดาวน์โหลด มันก็จะเป็นไฟล์ MP3 ให้คุณเป็นที่เรียบร้อย นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว เข้าไปใหม่ครับ Browse Template Audio แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว Song to Song หรือ Music to Music นั่นแหละ คือเรามีเพลงอยู่แล้ว แต่เราต้องการ repaint หรือปรับเปลี่ยนเพลงเนี้ยให้เป็นอีกสไตล์หนึ่งหรือเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย ก็กดเข้าไปนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เขาจะให้เราอัปโหลดตัว MP3 ที่เราดาวน์โหลด หรือเพลงของเราอะไรก็ว่าไปนะครับ เอามา repaint ตรงนี้ได้นะครับโมเดลเหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะเพิ่มตรงนี้มาVIE encode มา นะครับ แนวเพลงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ นะแล้วก็เป็นเนื้อร้องโอเค ผมก็เอา prompt มาใหม่นะเป็น Korean style นะครับ ตรงนี้ป๊อปเหมือนเดิม คีย์เดิม แต่ว่าเนื้อร้องเปลี่ยนผมได้ใส่ในตัวของตัวคอร์ดไปด้วย นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมใส่ instrumental นำหน้านะครับนี่ก็เป็นภาษาเกาหลี แล้วก็ใส่คอร์ดเข้าไป เดี๋ยวลองดูว่าถ้าใส่คอร์ดแบบนี้เข้าไปด้วยเนี่ยจังหวะหรือว่าดนตรีเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ โอเคครับ ก็ gen เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองฟังดูว่า เดิมเพลงมันเป็นเพลงจีนใช่ไหม เราจะเปลี่ยนเป็นแนวเนื้อร้องเกาหลี แล้วก็สไตล์เกาหลีดูก่อนว่าเพลงจะออกมาประมาณไหน เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เป็นภาษาเกาหลีมาแล้วนะครับเนี่ยได้ยินเลยชัดเจนเป็นภาษาเกาหลีเสียงเกาหลีแล้วนะครับ
能求得多闹多远，就开闭很久的朋友能。
นะก็จะได้ประมาณนี้เหมือนประมาณว่าเราเอาดนตรีจากที่ไหนมาหรือเราทำเองหรืออะไรก็ตาม หรือคุณจะ gen มาเองอะไรก็ตาม แล้วเอามาดัดแปลงนะครับแทนที่เนื้อร้องจะเป็นเนื้อร้องภาษาจีน คุณก็มาเปลี่ยนเป็นแนวเกาหลีได้ ก็เป็นเพลงสไตล์อีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่จะเอาแค่ดนตรีมา แล้วมาเปลี่ยนดนตรีใหม่ก็ลองทำดูได้เช่นกัน ก็หลักการคล้ายๆกันตรงนี้นะครับก็ลองเอาไป test ทดสอบกันดูนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถ คอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่า 3 รูปแบบในการ Gen Audio นะครับด้วย AI นะครับของ AceStep นะครับสำคัญเน้นย้ำเหมือนเดิมคือปลอดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับใช้งานได้ฟรีนะครับตรงนี้นะเอาไปเป็น background เอาไปเป็นอะไรก็ว่าไป นะครับโอเคลิงก์ทั้งหมดทั้งมวลผมแปะใต้คลิป นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ วันนี้คงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ